สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ พบกับช่องพ่อแม่มุกดา Channel เก่าพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ตำกุ้งสดทะเลใส่เส้นขนมจีนพี่น้อง ใส่เส้นข้าวปุ้นมื้อนี้ มา ตำกุ้งสด มื้อนี้ผักแกล้มพี่น้องเอ้ย มีกระถิน แล้วมีใบอันนี้ ใบผักบัวเขา อันหยังนะ ผักขาวๆ มากับกระถินนำ มา มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกัน ว่าอยู่ทางใกล้ทางไกล ต่างประเทศและนอกประเทศพี่น้อง ประเทศไทยและประเทศลาวเนาะ มา ขออนุญาตใส่มือเด้อวันนี้ โอ้ เส้นขนมจีนเส้นน้อยพี่น้อง แซ่บแบบเส้นน้อยอะ มา แล้วก็ข้าว กินกับลาบเป็ดก็แซ่บ รู้เรื่อง มา คำใหญ่ๆ มา มา แซ่บๆ นำกันคือเก่าคือเนาะ หมากกระถิน นี่ พอดีกินพี่น้องเอ้ย มาเด้อ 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 คือเก่า คือเก่า โอ้ย เผ็ดคือเก่า มา เส้นยาวๆ คือเก่า เอาข้าว กินกับลาบเป็ดก็แซ่บ กินกับเฝอก็แซ่บพี่น้อง กับข้าวปุ้นแฮงแซ่บ มา เข้าตา อู้ ตายแล้วเนี่ย อ่ะ ไก่แก้ว ผักกาดแก้วก็มี ปะโถ เผ็ด มา ห่อใส่กับผักกาดแก้วนี่แหละ มา คำใหญ่ๆ ทุกคน ขาข้าว มา ตัวใหญ่ เผ็ด โอ้ เผ็ดคักพี่น้องเอ้ย โอ้ย มา มาเด้อ มาเด้อ มา เผ็ด มา เผ็ดฮะ เขาบอกว่าผู้ใดกินเผ็ดได้อัน กินข้าวแซ่บเขาว่า ก็เลยกินคือเขาบอก โอ้ บ่ไหวดอกพี่น้องเอ้ย ไผอยากว่าจั่งใดก็ได้เด้อ ผู้ใดอยากว่าจั่งใดก็ว่า โอ้ย บ่ไหว สู้บ่ไหวเผ็ด เอามา โอ้ โตสดๆ เลย น้ำราด มา โอ้ย ยังเหลือหน่อยหนึ่ง ปลูกเองพี่น้องเอ้ย ผักอันนี้ ผักขาวๆ ปลูกเอาเอง กำลังใหญ่ ก็เลยเด็ดมากิน มา หมากถินบ่ได้กิน โอ้ย เผ็ด โอเคพี่น้อง พอไว้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เผ็ด หมู่คู่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ บาย บาย